ครับสวัสดีครับบรรดารักแฟนๆทุกท่านมากันแล้วครับ EP ที่ 53 HONDA CITY 1.5 SV เกียร์ออโต้ปี 2013 ราคา 339,000 บาท 339,000 บาท เครดิตดีใช้เงินออกรถ 10,000 บาท ขับรถกลับบ้านไปเลยผ่อน 6,800 บาท คูณ 72 งวด หรือเลือกผ่อน 5,900 บาท คูณ 84 งวด รถเดิมๆสวยๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ใช้น้ำมันเบนซินบวก LPG รุ่นประหยัดสีแดงเข้มเลือดหมู ติดต่อเซลล์หน่อยขายรถมือ2โทร 0905190676 0905190676 DJ.สุริยัน ไฟแนนซ์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้ากันเลย ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้ ไฟแนนซ์ครอบคลุมทั่วประเทศ ดูรถได้ที่รังสิตกทม รับประกันคุณภาพ ท่านจะไม่ผิดหวังก็แล้วกันนะครับ บอกต่อๆกันไป